กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำ นะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 0 1 3 6 8 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 7 นะคะ 7 กับ 1 เราก็มาเจาะ 7 กันนะคะ ก็จะมี 70 72 76 นะคะ 76 อย่าลืมตามนะคะ 79 นะคะ สำหรับเด่น 1 นะคะ ก็จะมี 14 16 18 อันนี้ 16 อย่าลืมตาม 19 นะคะ อันนี้ใครชอบจับคู่ได้นะคะ 1771 เนาะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 92 34 58 36 อันนี้แถมนะคะ 74 นะ แถมนะ 74 เพื่อใครอยากตามรัฐบาลลาวพัฒนาก็ตามได้นะพี่น้อง รัฐบาลลาวพัฒนาก็จะเป็นเนาะ 69 แล้วก็ 59 นะคะ อันนี้ของรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะเอาตัวเก่ามาออกก็ได้นะคะเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลเผื่อใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ เบิ้ลรัฐบาลไทยบางทีก็มาเบิ้ลบางทีก็ไม่มานะคะ มี 22 มี 55 ก็ 33 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 70 16 76 แล้วก็ 72 36 39 นะคะ ชอบทั้ง 39 ชอบทั้ง 36 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โดยเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า